สวัสดีครับคือ LINE Rangers Special Stage The Secret Mine นะครับ ชั้นไหนกันดี ชั้นสี่แล้วกันนะ สี่ ห้า หก จิ้งจกยัดไส้ ชั้นหกเลยดีกว่ามั้ง อืม ชั้นสี่สักรอบแล้วกันครับ วอร์มก่อน เมื่อคืนก็ลืมรับ เมื่อเย็นๆน่ะ ลืมรับขนนกอีก ห่วงแต่จะดูบอลครับ <laughs> ไม่ได้เข้าเกมเลย ก็จะรู้ตัวทีบอลจบพอดี ฟอร์มการเล่นก็ เออ มันก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะ ยุคก่อนหน้านี้นี่มันแบบยุคแห่งความเศร้าเลยไง คือแย่มากอะ เขาเรียกกันยุคมืดเลย เพราะว่า อะไรดีล่ะ เหมือนเราไม่ทุ่มเทไง เหมือนไม่มีอะไรเลยอะแบบ ที่จะดูแบบยึดมั่นถือมั่นยึดไว้ได้อะ มัน เหลวไปหมด เล่นไม่ทุ่มเทติดทีมชาติทั้งทีกับ เดินเดินวิ่ง วิ่งนิดนึง เดี๋ยวก็เดินเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เล็งกัน อ่ะ คลิกๆแล้วกันนะ ประมาณช่วง สองสาม ปีหลังนี่แหละครับ เหมือนจะกลับมา ตั้งได้อีกครั้ง ต้องขอบคุณซิโก้ครับ แต่ก็แบบเพิ่งจะตั้งนะ เพิ่งจะตั้งไข่อีกครั้ง กลับมาเดินได้อีกครั้ง ยังไม่คล่อง ยังไม่สามารถวิ่งได้ อาจจะเริ่มดูดีแล้วล่ะ ถ้าน้องๆชอบฟุตบอลก็อย่าลืมครับ อยากเล่นก็เล่นได้นะ คือฟุตบอลตอนนี้มันก็แบบ น่าจะเป็นอาชีพหนึ่งที่เลี้ยงดูตัวเองได้แล้วนะ ถ้าไม่โชคร้ายบาดเจ็บหนักไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ ลองพยายามดูครับ ถ้ารักใน ตรงนั้นจริงๆ คลิกๆนะครับ อืม เดี๋ยวลองเล็งบ้างดีกว่า แม่ก็อยากให้แบบ มีคนสืบต่อ กีฬาไปเรื่อยๆไง <laughs> ตอนนี้จะเล่นก็ไม่ไหวแล้วมั้งพี่ แต่อายุเยอะๆเขาก็ยังเล่นกันอยู่นะ เล่นแบบขำๆออกออกออกกำลังกายอะไรพวกเนี้ย พัดกลับครับ ดูแววแล้วเราก็เออเรากลับมาเร็วนะ ไม่คิดว่าจะกลับมาเป็นแบบอันดับต้นๆได้อีกไง ช่วงก่อนหน้านี้นี่มันเรานี่ หมาเลยอะ <laughs> ใช้คำว่าอะไรดีอะ กากเลยอะ แต่พอกลับมาได้นี่โอ้โห แม่งไอ้คุ้มเว้ยคุ้มค่าที่รอคอย ก่อนหน้านี้พี่ก็ตัดใจไปแล้วล่ะ ว่าโอ้โหแม่งเล่นฟอร์มนี้แบบ ดูไงก็ไม่สนุกอะ เครียดด้วยซ้ำ เล่นอย่างนี้คือแบบ พูดตรงๆก็ถ้ากูฟิตหน่อยนี่ กูก็เล่นได้ <laughs> แต่มาตอนนี้ไม่ได้ละ คลิกๆเอ๊ะเล็งดีกว่าสลับกัน โอ้ ก่อนหน้านี้รู้สึกมันจะ drop กันไปเยอะเลยไง จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะทำไม ทีมชาติทำไมไม่ทุ่มเทกันนะ ในสนามมา มันต้องขยันดิใช่ไหมน้องเอ๋ย ตัวแทนของคนหกสิบกว่าล้านคนทำไมเล่นแบบ เหมือนแบบ กูเป็นใครกูมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย ทำไมมาโผล่ตรงนี้สับสนตัวเองอยู่อะ โอเคเรื่องเก่าผ่านไปก็ช่าง แต่ตอนนี้เยี่ยมแล้ว ดีขึ้นมาแล้วล่ะ เทียบกับยุคก่อนหน้านี้ไงว่าจะกลายเป็นเยี่ยมเลย แต่ตอนนี้ก็อยู่ในมาตรฐานที่ดีแล้ว เหลือแต่ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับมันของอย่างนี้มัน ไม่ใช่ว่าจะ นับหนึ่งถึงสิบแล้วสำเร็จนี่ มันต้องใช้เวลาบางทีก็ห้าปีสิบปีครับ แต่บางทีมันจะล่มมันก็ล่มนะ มันไม่มีอะอะไรแน่นอนหรอกครับ อ่ะคลิกคลิก โอเคได้ อีโว ไอ้นั่นแหละ มอลลี่ แล้วอะไรอีกวะ อืม แม่แกยังลืมอีกแล้ว โอเคครับไปชั้นหกกัน จะเล่นลิงสักตาแล้วกันนะ เออ อีกอย่าง ลืมไม่ได้ กีฬาครับ มันมีแพ้มีชนะครับ น้องอย่าหวังว่ามันจะชนะทุกนัดครับ เนี่ย LINE Rangers อย่างนี้ก็ได้ นัดที่พี่พี่ว่าชัวร์ๆเนี่ย พี่ยังพลาดกดแพ้เหมือนกันก็เยอะก็มีเลย หรือบางทีจังหวะมันไม่เข้าทางเราอะเราก็แพ้ก็ก็มีนะ พี่ก็ทำให้เห็นเห็นอยู่นี่ ซึ่งไม่อยากทำให้เห็นเลย ว่ามันแปลกๆนะ แช่แข็งไปนานแล้วเพิ่งจะไปถึง ติดโล่ได้ก็น่าจะไม่ไม่แพ้นะ สิบวิที่จะอยู่กันตรงนั้น กลัวไม่ติดโล่นี่สิ หน้าแหกเลยนะ โอ้แล้วดูป้อมมันอยู่ติดบ้านขนาดนี้ เฮ้อ เต็มแล้วหนึ่งตัว เล็งก่อนแล้วกันนะ ว้า คิกๆก็ เล็งมันเล็งยากครับ คือไม่มีอารมณ์มาเล็งด้วยไง อืม กีฬาอย่าลืมก็รู้แพ้รู้ชนะครับ บางทีมันก็แพ้กันได้ไง โลกกลมๆแล้วก็เล่นกันเต็มที่ทั้งสองฝั่ง มันไม่มีทางหรอกมั้งที่เราจะ ชนะไปตลอด อย่างนัดเมื่อคืนครับน้องดูกันหรือเปล่า ก็รู้สึกว่า เกือบแพ้ต้องหลายลูกนะ ที่เขาหลุดเดี่ยวไปอะโกแล้วไปตัดเกมได้ทันน่ะ โหใจแป้วเลย <laughs> และโดนที่สองลูกอะพี่ว่าเออฝีมือก็ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ดวงนะ ดวงใช้ได้อยู่เหมือนกัน คือถ้าอีกฝ่ายมัน จิ้มบอลหลบไปได้เนี่ย โกเราสกัดพลาดขึ้นมาก็ใบแดงนะ ใบแดงเสร็จแล้วแพ้ด้วย เพราะมันจะเล่นลำบากเลยครับ ถ้าคนน้อยกว่านะ ก็โชคดีของเราครับ ที่โกเราเป๊ะๆเลย ที่สำคัญเหมือนเขาจะคิดไม่ทันไง เจอวิ่งใส่ขนาดนั้น คือเล่นอย่างนั้นก็ถือว่า เล่นแรงเหมือนกันนะ คือถ้าเป็นกองหลังเข้าเข้าบอลอย่างนั้นนะ น่าจะโดนใบใบเหลืองอะ แต่ดูเหมือนจะเข้า พอดีไงโดนบอลด้วยไง โดนบอลแล้วไปสะกิดคนเอออีกเรื่องไม่มีปัญหา ที่น่ากลัว คือกลัวจะ โดนแต่คน <laughs> โดนบอลพร้อมคนอะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นจะเป็นปัญหา ครับก็ถือว่าโชคดีไปเมื่อคืน ก็จะบุกเข้าก็เหนื่อยเหมือนกันครับ ก็ เจอทีมที่แบบ มาอุดฮะ <laughs> ก็มันต้องเบื่ออยู่อยู่อยู่แล้วล่ะ คือแต่ถ้าเขามาแลกเขาก็แพ้ไง เขาก็ต้องอุดแหละ สมาธินิดครับ บางทีก็ต้องไปดูสถานการณ์ใกล้ๆนะ โอเคติดโล่แล้ว อย่าลอยสิครับจะดูให้ดูใกล้ๆเนี่ย จบเว้ย โอ้มาบัฟขนาดนี้ก็ไม่น่าจะแพ้แล้วนะ อ่ะคลิกคลิกกันขึ้นดีจังเว้ย โอ้ ต่อไปเล็งแล้วกันครับ มาแนวเฉียวให้ดูอีกแล้วนะ โอเคเมื่อคืนฟุตบอลชนะก็สุขสมกันไป กีฬามีอีกหลายอย่างครับน้องก็เล่นๆกันบ้างนะ ก็ไม่ห่วงหรอกมั้ง ก็ มีกีฬาอะไรเล่นก็ออกกำลังกายครับ เคยบอกไปแต่แรกอยู่แล้วล่ะ ว่าวัยรุ่นวัยประถมอะไรเงี้ย เล่นกีฬาไหมครับเล่นกีฬา เพราะถ้าหลังจากนี้มันจะไม่โตแล้วนะเออ <laughs> คือเล่นกีฬาตอนนี้ไงร่างกายจะได้แข็งแข็งแรงครับ อ้าวทำไมโดนเขาตีป้อมแตกอ่ะเอาเรื่องยาวได้เลยนี่ ติดโล่ทันไหมเอ่ยเอออย่างดี ดีที่ติดโล่ทันครับ แล้วก็เบรกเอาไว้ตรงนั้นได้ โอ้โห มันตีหนักอย่างนั้น มันตีป้อมกลางแตกก่อนก่อนพี่อีกอะ โอ้โห เราเหม่อไปด้วยแหละ โอเค เล็งสักหน่อยแล้วกัน ไม่ไหว ไม่ไหว เหมือนโดนล็อก หมดหรือยังเอ่ย โอเค ยังเหลือลองดูซิ เหลือด้านอะไร เล่นอีกสักนิด จะซีแคทมาอย่างเดียวอ่ะ นี่ก็ลงไปเยอะแล้วครับ อ่ะ แถมอันนี้แล้วกันครับ อีกสี่ตา อีกสองตา ทีนี้จะเล็งกบแดงดู สรุป ก็เล่นกีฬากันบ้างนะ ออกกำลังกายวิ่งเล่นก็ได้ เด็กๆก็วิ่งเล่น มือถือ Tablet อะไรพวกเนี้ย คือน้อง เล่นได้อีกเยอะ ไม่ต้องห่วงหรอก แต่น้องจะร่างกายแข็งแรงที่แบบ ฟื้นตัวเร็วอะ เด็กๆเขาร่างกายยังไงอะ ฟื้นตัวได้เร็ว เจ็บมาก็หายเร็ว นี่แหละครับ คือข้อดีของน้องๆ ของเด็กๆ ของวัยรุ่นอะไรพวกเนี้ย ฉะนั้นก็จึง พัฒนาตัวเองให้แข็งแรง ขึ้นไปอีก ส่วนจะมาเล่นแบบ เล่นเกมนั่งหน้าจอเนี่ย ไม่ต้องห่วงอะ น้อง <laughs> มีโอกาสได้นั่งอีกเยอะ ว่าอะไรกัน ไม่มีอะไรจับได้เลยดีกว่านะ เมื่อคืนก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ พี่ลงกบดางไปหมดแล้วเนี่ย ก็เซ็งอยู่เหมือนกันก็ ช่างอะ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่สนใจเรียกว่าอะไรอะ ช่างมันอะ ไม่ให้ก็ไม่เอาอะ คือเปอร์เซ็นต์ drop มัน ไม่ให้มาเลยไงครับ ธรรมดาก็อาจจะได้หกดาวตัวตัวอื่นบ้างไง นี่เล่นแบบไม่ให้ตัวสักตัวเลย คลิกคลิกด้วยมั้ง เล็งก็ส่วนหนึ่งคลิกคลิกก็ส่วนหนึ่งก็ไม่ได้อะไรสักอย่างเลย ก็ช็อกไปเหมือนกัน เอ้ยได้ดิ ใช่ป่าวะ ลืม ได้ก็ได้เลเน่มาตัว ตัวเดียว สิบห้ารอบตัวเดียว สองตัวนี่ไงกำลังจะจับ ไม่ใช่นะ <laughs> โอเคครับ จบกันแล้ววันนี้ ก็ไม่มีอะไรอวยพรละมั้ง เดี๋ยววันนี้ก็ก่อนคลิปนี้ออกก็น่าจะทำ แอด ไอ ดี ไลน์ ให้เสร็จครับ ใต้คลิปของเมื่อวานนะ เมื่อคืนวันอาทิตย์ก็นั่งแก้นั่งพิมพ์ใหม่ให้อยู่ นั่งเช็คนั่งตรวจอยู่ครับ แล้วสักว่างๆช่วงบ่ายถ้าว่างก็จะนั่งแปะๆอะไรให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ไป ก็แปะไว้หน้าโฮมของพี่อีก ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว อืม เหมือนไม่สุด เหมือนอยากจะเล่นต่อ <laughs> แต่วันนี้ก็พักผ่อนก็แล้วกัน เล่น <laughs> เรียนมาเหนื่อยๆก็พักผ่อน ทำงานอะไรไปให้เรียบร้อยกันครับ เรื่องเล่นๆเนี่ยมันยังมีเวลาอีกเยอะ โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ